สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันแม่โอ้วันพ่อ
<laughs> มันไม่ใช่วันแม่วันนี้วันพ่อครับ
สวัสดีวันพ่อวันนี้น้องเฮงเฮงพาพ่อไปเที่ยว
ใช่
แต่ว่าพ่อเป็นคนขับรถมันยังไงกัน
เอาหมุนมาลงนิดนึง
<laughs> พี่เฮงพา
ฮะ
หมุนมาลงนิดนึง
พ่อไปเที่ยว
ไม่ใช่หมุนตัวนะ
อ้าว ตำหัวนั่นน่ะเดี๋ยวหัวขาดน่ะ
อืม
โอ้ยหัวเฮงก็ขาดเหมือนกัน
เอาค่อยพ่อขึ้นนิดนึง
โอ้ย
ขอปรับกล้องไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับเพราะว่ากำลังขี่รถ
โอเคโอ้ย ระวังหน่อยสิ
โอเค
โอเค
วันนี้รักพ่อไหมครับ
รัก
มากมากไหมครับ
อ่ะหัวใจทำลงมาเออหัวใจ
<laughs> ว่าจะทำให้พ่อไง
เหรอ
วันพ่อขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ขอให้พ่อมีความสุข
รักพ่อนะ
รักพ่อนะ
ครับ
พ่อครับ
พ่อครับ
ขอตังค์ไปซื้อขนมหน่อยครับ
ว้าย
พ่อหนูอยากรักพ่อ
ครับ
เออพ่อครับพูดตามแม่บอก
อยากรักครับ
เอาพูดตามแม่
รัก
พ่อครับ
พ่อครับ
พ่อพอหรือยังครับผู้สาว
เอ้ย
ว้าย
เองก็ว่าพอหรือยังแม่เองต้องพูดตามแม่สิ
ไม่
ต้องพูดเลยอันนี้เราเล่นตลกไง
ไม่ตลกไม่ได้
เราไม่ตลกไอ้เฮงเฮงพูดคำสุดท้ายกับพ่อนะ
ครับ
พ่อจะพาสวัสดี FC นะ
โอเค
สวัสดีพี่น้อง
น้อง
FC
สี่
ทุกท่าน
ท่าน
ที่เข้ามาดู
ดู
ช่อง
หันหน้ามาดีๆอยู่ดีๆไม่ต้องอยู่
ช่อง
สายัณห์ วันรุ่ง
รุ่ง
เป็นนักร้อง
ร้อง
รูปหล่อ
รอ
เสียงดี
ดี
เมียไม่มี
มี
ว้าย ไปร้องที่ไหน
ไหน
แฟนเพลง
เพลง
ตามเยอะ
เยอะ
เสียงก็ดี
ดี
ไม่เคยแหบ
แหบ
ว้าย ส่วนพี่น้อง FC
สี่
ป้าแก้ว
แก้ว
เล่นน้ำ
น้ำ
ปิงไม่เคยกัด
กัด
ว้าย
ปลาแก้ว
ถึงกัดก็ไม่กลัว
กลัว
ว้าย
กัดก็ไม่ใหญ่ดิ
ใหญ่ไม่ได้
ใหญ่ใช่
ปลิง
ตัว
ตัวเล็ก
เล็ก
ใหญ่ไม่มี
มี
ว้าย
มีด้วย ต้องมีสิ
เฮงๆขอบคุณคุณ ลุงทองพูน
ขอ อะไรนะ
คุณ
ลุงทองพูน
พูน
ลุงพร
พร
มีวัวสวย
สวย
เลี้ยงง่าย
ง่าย
ไม่ร้อง
ลอง
ว้าย ถึงร้องลุงพรก็ไม่บ่น
บน
อุ้ยถึงบ่นก็ไม่ยอมขาย
ขาย
ว้ายถึงขายเมียก็ไม่ด่า
ดา
ว้าย ถึงด่าลุงพรก็ไม่โกรธ
โกรธ
พี่น้อง FC
สี่
ที่เข้ามาใหม่
ไม่
มาเก่า
เก่า
ขอบคุณ
คืน
ทุกท่าน
กัน
มีแต่คอมเมนต์ดีๆ
ดี
ไม่เคยด่า
ดา
ว้าย
หันมาหากล้องไกล
ถึงด่า
ก็
ถึงด่า
ดา
พ่อก็ไม่โกรธ
โกรธ
ว้ายถึงโกรธ ก็ไม่เคยด่ากลับ
กับ
อุ้ย ขอบคุณทุกท่าน
ท่าน
ที่เมตตา
ตา
น้องเฮงเฮง
เฮง
ที่ สงสาร
สาร
น้องเฮง
เฮง
ดูแล
แล
เหมือนลูก
ลูก
เหมือนหลาน
หลาน
ขอบคุณ
คุณ
ป้าเป๊ก
เป็ก
ที่อยู่
ยัว
ฮ่องกง
กง
ขอบคุณ
คุณ
ทุกท่าน
ทาน
ที่อยู่
อยู่
ต่างประเทศ
เทศ
ขอให้มี
มี
ความสุข
สุข
ความทุกข์อย่าได้มี
มี
ว้าย ขอให้อยู่ดี
ดี
มีแหง
แห้ง
อย่าเจ็บ
เจ็บ
อย่าจน
จน
ว้าย ปีใหม่จะมาแล้ว
แล้ว
ขอให้ทุกคน
คน
รวยรวย
รวย
คำว่าจน
จน
อย่าได้มี
มี
ว้าย ไม่เอา
เอา เอา
เฮงเฮง
เฮง
เป็นเด็กเรียนเก่ง
เก่ง
ไม่เคยขาด
ขาด
ว้ายขาดครูก็ไม่เคยด่า
ด่า
คะแนนไม่เคยหัก
หัก
หักเฮงเฮงก็ ไม่โกรธ
โกรธ
ว้าย ถึงโกรธพ่อก็ไม่ว่า
ว่า
ถึงพ่อจะว่าแต่พ่อไม่เคยตี
เตียง
ว้าย
ๆดังๆสิลูกดังๆตลกดัง
ทำไมเสียงอ่อยแบบนี้วะเนี่ย
ๆดังๆนะครับ
อ๋อเสียไม่
ชัดเจนนะครับ
พูดเบาๆนะ
เหรอ
พูดดังๆเลยเขาเรียกว่าวัยรุ่น
วันนี้เราไปเที่ยว
เที่ยว
ไม่จับไม่จับตรงนี้
วันพ่อ
พ่อ
ขอให้มี
ม
คีวามสุข
สุข
มาก
มาก
ๆนะครับ
ครับ
ฟังแล้ว
แล้ว
ดูแล้ว
แล้ว
กดไลค์
ไลค์
กดแชร์
แชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กด Subscribe
ใคร
กันด้วยนะครับ
ครับ
อย่าลืม
ใครกดก่อน
ก่อน
รวยก่อน
ก่อน
ใครไม่กด
กด
หาตังค์ใช้เอาเถอะ
เถอะ
<laughs> ว้าย
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์
ขอบคุณทุกคน
คน
ต่อไปพี่ยักษ์มา
ยากไหมแม่ยักษ์ หลับแล้ว มาแม่
โอ้อยู่ไก่โพด
อันนี้ไม่ต้องจับขึ้นมาแล้ว
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดียกมือด้วย
สวัสดีครับ
มื้อนี้ ทิดยักษ์ขอบคุณ FC แมนบอ
แม่นไหม
แมน
โอ้ย
<laughs>
ต้องแม่นสิ
เออลืมมันได้ยังไงเนี่ย
เรื่องอีกอย่างเดียวเฮงก็เอาแช่มานะ
เออเดี๋ยวเฮียแซ่มาจัดการนะ
การเลย
มื้อนี้ไปเที่ยวแม่นบ่
แม่น
เที่ยวแล้วก็สิ คืนธรรมชาติแม่นบ่
แม่น
ดัง
เนาะพ่อ
ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วแม่นบ่
แม่น
ว้าย แม่ทำไมไม่พากินวะ แม่ไม่เคยพากินแม่นบ่
กิน แม่น
ว้าย
พอขอมาอยู่
แม่ใจดีแม่นบ่
แม่น
ขี้เหนียวบ่มีแม่นบ่
แม่น
อ้าย
โอ้ยต้องพูดว่าเฮ้ย
ขอเงินกับบ่จมแม่นบ่
แม่น
กูว่าบ่แม่น
ว่าบ่แม่น
เอาสิก่อนนี้กำลังขึ้นเขา เสียวทินยักษ์ไปปล่อยธรรมชาติ คือวันพ่อแล้วพ่อต้องทำบุญแล้วปล่อยเขาคืนธรรมชาติ
โอ้ย
ว้าย ให้พ่อปล่อยพี่ยักษ์ไหม
จะกลับพาเบียไม่ได้
เหรอกำพร้าพี่ยักษ์ไม่ได้เหรอ
ปล่อยแม่ดีกว่า
คิดถึงพี่ยักษ์ไหม
ไม่คิดถึงแม่คิดถึงพี่ยักษ์เลย
ปล่อยแม่ดีกว่า
ไม่
แล้วพ่อล่ะ
ไปดิ
ไอ้บ้า พ่อรักอยู่
ให้พ่อเข้าป่าไหม
ไม่
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณ FC ทุกคนวันนี้วันพ่อขอให้มีความสุขขอให้อายุยืนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแค่นี้ก็ครับ บ๊ายบายแม่สอนที่